ก่อนที่หนูจะ ได้เรียนกันวันนี้นะ อย่าลืมนะว่าต้องมีอะไรอยู่ข้างตัวนะ ดินสอยางลบและขาดไม่ได้คืออะไร ใบงานของหนูใช่ไหมคะ ที่ครูแจกไปนะคะ วันนี้เปิดไปที่ใบงานที่2อย่าลืมแสดงความเป็นเจ้าของด้วยการเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยปากกานะคะ แต่ด้านล่างที่คัดเป็นตารางในใบงานที่2เนี่ยให้ใช้ดินสอนะคะ นักเรียนในใบงานของหนูเนี่ยมันจะหน้าตาไม่ค่อยเหมือนของครูนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจไปนะลูกนะคะ หนูไม่ต้องตกใจไปนะ ตรงนี้เนี่ยให้หนูคัดตามปกติได้เลยนะคะ แล้วตรงไหนนะคะที่เขามีคำเขียนไว้อยู่แล้ว หนูก็เขียนด้วยดินสอซ้ำลงไปนะคะ เช่นในส่วนของตัวเกียกนะคะ เขามีคำว่าอะไรมาให้แล้วนะ่ะ ตรงนั้นมีใครอ่านได้ไหม บางคนอาจจะยังอ่านไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ และอย่าลืมเขียนด้วยนะ ตัวคียอกของเราเนี่ยนะคะครูขออนุญาตเขียนไว้แล้วกันนะคะ เขียนไว้เลยแล้วกันว่า เขาเมื่ออยู่พยางค์แรกออกเสียงคือนะคะ เมื่ออยู่พยางค์ที่สองออกเสียงกือนะคะณตรงนี้เนี่ยคียอกเนี่ยมีวิธีการเขียนอย่าลืมนะว่าการเขียนของเกาหลีเนี่ยมีหลักการในการเขียนอยู่คือเขียนจากซ้ายไปขวาบนลงล่างหรือบนลงล่างซ้ายไปขวา และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมว่าพยัญชนะต้องเขียนก่อนนะคะ ตามด้วยเขียนสระ อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นรู้โดยคร่าวๆแล้วเริ่มเลยคียอกวิธีการเขียนนะคะ บางคนอาจจะรู้แล้วครูหนูดูตรงนี้ <laughs> โอเค ดูตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวใครอยากดูครูก็ดูไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูที่ช่องแรกนะลูก เขาจะเริ่มจากซ้ายไปขวา บนลงล่างแบบนี้นะคะ คือตัวคียอกนะคะอ่ะนักเรียนบางคนอาจจะงงว่าครูขาทำไมหางของครูเป็นแบบนี้ละหางตัวคียอก แต่ทำไมของหนูในชีตอะมันเป็นแบบนี้นะคะ แต่ของครูเนี่ยเป็นแบบนี้ นักเรียนไม่ต้องสับสนนะคะ อันนี้มันเป็นฟอนต์ นะคะ ฟอนต์เหมือนภาษาไทยอะถ้าเกิดเป็นฟอนต์แบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย แล้วก็ฟอนต์แบบเป็นทางการหน่อย หน้าตาก็ไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวคียอกก็มีหลายฟอนต์มีหลายรูปแบบในการเขียน โอเคนะ เพราะฉะนั้นเห็นหน้าตาคล้ายๆแบบนี้คือตัวอะไร ตัวคียอกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตัวคียอกเนี่ยรวมกับสระอะไรลูก ใช่ไหมคะ คียอกเขาเสียงเป็นเสียงยังไงลูก คือใช่ไหมคะ แล้วสระคือสระอะไร สระอา เพราะฉะนั้นคืออารวมกันเป็นค่ะนะคะ ตรงนี้ครูไม่แนะนำให้จดเท่าไหร่นะคะ อยากให้หนูเนี่ยจำเป็นหน้าตาของเขาแบบนี้ไปเลยดีกว่า ถ้าเจอหน้าตาแบบนี้ออกเสียงค่ะ เข้าใจไหมลูก เพราะว่าถ้าเกิดหนูมัวแต่จดภาษาไทยเนี่ยเวลาหนูอ่านอะตาหนูจะมองอะไร มองภาษาไทยถูกไหม อย่างที่ครูได้แนะนำไปเมื่อคลิปที่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูไม่แนะนำให้จดนะ ครูจดให้ดูเฉยๆว่าลักษณะของมันการรวมเสียงพยัญชนะกับสระเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวถัดไปนะลูก คียอกเขียนเหมือนเดิมเลยซ้ายไปขวาบนลงล่างนี่คือตัวคียอกเสียงคือรวมกับอะไรลูกยานะคะคือรวมกับยาเป็นอะไรคะ เคีย นะคะเคีย เข้าใจไหมไปดูตัวถัดไปกันนะคะ คียอกนะคะซ้ายไปขวาบนลงล่างเสียงคือรวมกับอนะคะเพราะฉะนั้นคืออรวมกันเป็นคอถูกไหมนะคะไปตัวถัดไปเลยคือยอ รวมกันเป็น เคียวถูกไหมคะไป คือ โอ รวมกันเป็น อะไรลูกโอกับคือ โคนะคะใช่ไหมลูกนะคะโคตัวนี้โคนะลูก ไปถัดไปคียอกเสียงคือครูเขียนไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะแต่ หนูไปเขียนให้เรียบร้อยนะคะคือช่วงนี้ปากกาครูมันไม่ค่อยดีปากกา iPad เนาะ Pencil Apple Pencil อ่ะเพราะฉะนั้นหนูไปเขียนให้ดีนะ อ่ะคือโยรวมกันเป็น คิวนะคะนักเรียนดูดีๆนะตัวนี้ออกเสียงผิดไม่ได้เลยนะคิวนะลูกคิวไป ถัดไปนะคะคืออูเป็น คูอันนี้เหมือนบ้านเราเลยใช่ไหมสระอูอ่ะอยู่ข้างล่างนะคะเพราะฉะนั้นคำนี้น่าจะจำง่ายถัดไปนะคะคืออยู่เป็น คิว ต่อไปนะคะ คืออือ นักเรียนตัวนี้สระอือนะคะ คืออือเป็น อะไรคะ เป็นคือนะคะโอเคและสุดท้ายคืออีเป็น คีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ยากเลยนะถ้าหนูจำสระพวกนี้ได้พอจำสระพวกนี้ได้นะคะอายาออยโอโยอูยูอุยนะคะหนูก็แค่เอามารวมกับพยัญชนะ ตัวเนี้ยนะคะตัวไหนก็แล้วแต่นะคะสมมติตัวเนี้ยคีออกเสียงคือใช่ไหมคะหนูก็เครือเครือก็คือคาคือยะก็เป็นเคียอย่างนี้ถูกไหมไม่มีอะไรยากเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้รู้วิธีการเขียนตัวเคียวไปทั้งหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยเวลาคนเกาหลีออกเสียงเนี่ยออกเสียงยังไงนะคะพร้อมนะ
가, 갸, 거, 겨, 고, 교, 구, 규, 그, 기.